สวัสดีครับพี่น้องทุกคนกับผมสวัสดีนะครับ สวัสดี ยามมื้อแลงนะครับผมสวัสดีตอนเย็นๆนะครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ ผมที่หาดเจ้าหลาว นะครับผม บรรยากาศนะครับ น้ำทะเลสวยงาม นะครับ น้ำทะเลสวยงามนะครับผม น้ำทะเลสวยงาม คลื่นสวยๆนะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับ น้ำใสนะครับพี่น้องน้ำใสครับผม น้ำใสมาก ตรงนี้ต้องจะเป็นน้ำแอ่งครับพี่น้องนะครับ น่าจะเป็น ที่หลุบนะครับผมพี่น้อง เป็นหลุบๆพี่น้องตรงนี้ นะครับผมเป็น นะครับผม เหมือนน้ำที่ไหลมาปะทะกันนะครับ อยู่ตรงจุดนี้ครับผม ครับ จะลึก นะครับผมจะลึก มันจะลึกกว่าเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดนี้ ครับผม ครับพี่น้อง จะลึกกว่าเพื่อนเล็กน้อย บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศดีมาก หาดสวยๆนะครับผม หาดเจ้าหลาวนะครับทะเลจันทบุรี ทะเลจันทบุรี นะครับผมพี่น้อง สวยงามพี่น้อง น้ำใส ทะเลสวย คลื่นซัดฝั่งนะครับผม คลื่นซัดฝั่งพี่น้อง คลื่นซัดฝั่งนะครับผม คลื่นซัดฝั่งนะครับทุกคน บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศดีมาก ยามมื้อแลงนะครับผม ลมแรงครับพี่น้องนะครับ ลมนะครับ ลมแฮงจักหน่อยนะครับผม บรรยากาศดีๆ คลื่นน้ำทะเลซัดฝั่งนะครับผม ทะเลซัดฝั่งนะครับ ก็มีเรือประมงด้วยนะครับพี่น้อง มีเรือประมงนำนะครับผม พุ้น เรือประมงนะครับผม เขาเจ้าน่าจะกางมองนะครับผมนั่นนะครับ น่าจะกางมองนะครับผม วิวสวยๆ นะครับผม วิวสวยๆ เลยนะครับทุกคน นะครับผม หาดสวยๆ นะครับผม หาดสวยๆ คลื่นก็งามพี่น้องนะครับ คลื่นเป็นตาเล่นนะครับผม น่าเล่น คลื่นทะเล น่าเล่นมาก น่าเล่น สวยงามนะครับ ลมแฮงครับพี่น้อง ลมแรงมาก สวยงามนะครับทุกคน เอาบรรยากาศดีๆนะครับ มาฝากพี่น้องทุกคนครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม บรรยากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นน้ำทะเลนะครับผม แล้วก็ทรายนะครับ ทรายสวยๆนะครับผมที่หาดเจ้าหลาวนะครับ มาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผม สวยงามเลยพี่น้อง คลื่นก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ คลื่นก็บ่ค่อยโตเท่าไหร่พี่น้อง น่าเล่นนะครับผม เย็นนะครับ เย็นมาก ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผม หาดใสเลสวยนะครับ ทะเลเจ้าหลาวนะครับผม ที่จันทบุรีนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับทุกคนนะครับผม สวยงาม